เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะเราจะมาลองความลื่นของล้อกันนะ นี่นะฮะอยู่ที่ K-Bike168 นะผมตั้งกล้องเลยนะ ตั้งกล้องเลยนะฮะ อันนี้เป็นรถเรโนนะฮะ เรโนล้อ14นะฮะเรโนล้อ14นะ ล้อหน้านะฮะความลื่นล้อหลังเข้าไปแต่งอยู่นะฮะนี่นะฮะ เราจะมาดูความลื่นนะตรงนี้จักรยานเพียบเลย นะฮะเดี๋ยวผมจะจับเวลานะก็คือเวลาในคลิปนี่แหละ ผมจะหมุนนะนี่นะ นี่นะฮะ ล้อหน้านะล้อหน้านะ เนี่ยหมุนนะ นี่ เห็นนะฮะเอาแบบว่า หมุนกันเห็นเลยนะ ไม่ดึงภาพไม่ตัดต่อนะฮะ นี่นะ นี่นะฮะ มืออยู่นี่นะ ดุมแน่นนะฮะนี่จับไว้นะหมุนแต่ดุมล้อนะฮะดุมล้ออย่างเดียว นะฮะ นี่นะฮะ ดุมล้ออย่างเดียวนะ หมุนขนาดนี้เลยนะแล้วดูเวลาในคลิปนะฮะเมื่อกี้ผมเริ่มปั่นตอนประมาณสัก20วินะ20กว่าๆนะเบรกนะฮะเบรกก็มีนะนี่เบรกชัดๆอยู่นี่ ที่ปั่นเต็มที่เลยนะเราจะมาดูว่า ล้อหยุดกี่นาที นะ นี่นะฮะ ดุมของอะไรวะเนี่ยทำไมมันลื่นขนาดนี้ นี่นะฮะ นาที20นะก็คือว่า เวลาในคลิปเท่าไหร่ก็ลบประมาณ25ไปแล้วกันอ่ะหยวนๆนะ25 ถึง 30 วิไปก่อนเนาะ ดูซิ ว่ามันเท่าไหร่นะอันนี้ตั้งอย่างนี้นะง่ายๆ ตั้งหันหัวขึ้นเนาะ ระหว่างนี้ตอนที่ล้อมันหมุนอยู่เราก็ดูไปก่อนนะฮะดูรถไปด้วยเนี่ย เยอะแยะเลยนะฮะ เพียบ นะมีโปรโมชั่นก็มีนะฮะอันนี้เป็นเสือภูเขานะ นี่ แคทนะฮะแคท2 Cannondale นะฮะคันนี้ ใครอยากได้ก็ติดต่อมาได้นะผมให้เบอร์โทรไว้ระหว่างที่ล้อหมุนอยู่นะฮะเราก็ดูไปนะ มันสั่นด้วยนะตอนล้อหมุนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ฮะ นี่นะฮะ หมุน คอยดูนะว่าจะกี่นาทีนะฮะหมุนไปเงี้ยไปเรื่อยๆ Mercedes-Benz ก็มีนะฮะเราจังหวะที่ล้อหมุนนะเราก็ดูไปใจแอนก็มี เนาะ นี่บูโน่มินิเวโร่นะฮะ ไม่มีใครมาหมุนให้เพิ่มนะฮะอยู่นี่ไม่มีใครมาหมุนให้เพิ่มนะฮะ เขาก็จัดรถกันไปนะฮะไม่มีใครมาหมุนล้อให้เพิ่มเลยนะฮะ ไม่มีอะไรจะเบรกมันได้นะตอนนี้ นะ หมุนอยู่เงี้ยหมุนไป ไม่รู้กี่นาทีนะฮะ ก็เวลาตามคลิปนั่นแหละลบไป คลิปสมมติ คลิป5นาที25วิก็แสดงว่าล้อหมุน5นาทีอ่ะพูดง่ายๆ เนาะอ่ะผมตั้งกล้องไว้ เนี่ยตั้งกล้องดูมันหมุนนะฮะ ว่ามันลื่นขนาดไหน ไปแล้ว เป็นรถพับนะฮะ ของเรโนเนาะเรโน14 นิ้วนะ นะความ Amazing ของมันนะ เงียบๆด้วยนะ ดูเงียบกริบเลย เงียบกริบเงียบกริบเงียบกริบ นะหมุนอย่างเงี้ย นี่นะฮะ ดูนะ เป็นมือสองนะฮะมือสองจากยุโรปนะฝรั่งเศสนะรถเรโนเนาะ ก็คือบางทีใครอยากได้รถแบบเนี้ย จากฝรั่งเศสเนี่ย นะมือสองที่เขาไม่ได้ผลิตกันแล้วเนี่ยก็มาดูได้นะเนี่ยมีที่นี่มีหลายคันนะเนี่ยเรโนเนี่ยมีทั้งล้อ16ล้อ14นะเฟียสก็มีนะฮะ เฟียสก็มีเนี่ยผมก็พาดูรถไปก่อน เนาะเนี่ยเรโนยังมีหลายคันเนาะสีสวยๆอันนี้ล้อ16นะที่ผมหมุนอยู่ล้อ14ล้อ14มีหลายคันนะ นี่นะยังหมุนอยู่เลยนู่น อ่ะหมุนดู อันนี้ก็มีนะฮะเอาทรัคของญี่ปุ่นนะฮะมือสองนะมีที่จับด้วย ล้อ14ล้อ14พกพาสะดวกนะฮะ เดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมนะเอาไปขี่ใส่รถไปขี่เนี่ยมัน ฟินนะฮะฟินดี นี่นะฮะหมุนไปนะ หมุนอยู่นะฮะ ก็หมุนอย่างเงี้ย บอกว่าคลิปนี้เรามาดูล้อหมุนแล้วกันนะ ล้อหมุนนะฮะจะหมุนล้อทำไมวะเนี่ย คือนอกจากนั้นคือความลื่นของมันนะฮะ จะเห็นได้ว่ามันได้เขาเรียกว่ามันได้ balance นะ มันได้สมดุล ตอนได้สมดุลบางทีมัน หมุนไม่หยุดเลยนะฮะ คำว่าสมดุลเนี่ย นี่นะฮะ เห็นไหมจะเห็นได้ว่าความเร็ว มันลื่นอ่ะคือถ้าล้อลื่นๆมันก็ดีนะฮะเพราะว่าตอนเราไปปั่นมันก็แรงเสียดทานก็น้อยเนาะในตัวดุมเนี่ย แล้วก็เงียบด้วยนะฮะเงียบบางคนชอบดุมเงียบๆเนาะ ดุมก็สวยนะ นี่นะฮะ
จริงๆร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้
นี่นะ Cannondale นี่นะฮะ F500 นะถ้าใครอยากได้เนาะมาดูได้สีเหลืองสวยเชียว นะฮะ
ไปร้านก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็มีพวกแฮนด์ปีกเบนซ์นี่เป็นแฮนด์ปีกเสื้อเลยนะ แฮนด์ อะไรนะปีกผีเสื้อ นะใครอยากได้รถ Mercedes-Benz นะเนี่ยคันเงินเนี่ย นะ อ่ะเนี่ยยังไม่หยุดเลย5 นาทีแล้วนะฮะ5 นาทีแล้วยังไม่หยุดเลยนะฮะ อ่ะ นี่นะ ดุมลื่นๆอย่างนี้นะฮะ5 นาที 25 22 23 24 25นะฮะในคลิปนี้ก็คือ25 วิก็คือคลิปเราเรียวๆไม่ตัดต่อเพราะนั้นล้อก็จะหมุนเรียวๆเลยนะฮะไม่มีการกลับมาหมุนเพิ่มและตัดต่อเอาเนาะ นะฮะจานก็สวยนะ ตีนถีบพับได้ นะฮะยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีกอ่ะเดี๋ยวคอยดูตอนมันหยุดนะฮะมันจะเป็นยังไง
ไม่เป็นไรผมเห็นว่ารอได้เลย
ตอนมันหยุดผมว่า ไอ้อะไรนะไอ้ตัวสะท้อนแสงอ่ะเขาเรียกว่าอะไร อะไรไม่รู้เนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะพาเหวี่ยงอีกพาเหวี่ยงนะฮะ เขาเรียกว่ามันสมดุลนะฮะนี่ล้อใหญ่นะไม่ใช่ล้อเล็กด้วยนะถ้าล้อสลิปล้อเล็กจะขนาดไหน เอา6 นาทีแล้วนะฮะ ถ้าดูเวลาจากคลิปก็6 นาทีกว่าแล้ว หยุดได้ละพอ หยุด พอแล้ว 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 ยาวไปแล้ว <laughs> 6 นาที23 24 25เราลบ5มาถึงณตอนนี้ก็ลบไป5 25 20 วินะฮะก็เป็น6 นาทีกว่า เนาะ6 นาที30กว่านะหยุดครับหยุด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 
ขอให้ยางบางๆไม่ต้องมีเกียร์ก็ได้
อ่ะ
ขนาดนั้นเลยจริงรู้หลักหมดแล้วรถจักรยาน
นะฮะ เนี่ย หมุนกลับอีกหน่อยนึงโอ้โหนี่
นี่มันตั้ง
ดูความสมดุลของมันนะฮะสมดุลของกงล้อ
อันนี้คือรอบเดียวกัน
ลื่นถึงขนาดไม่มีแทบไม่มีแรงเสียดทานเลยนะฮะสำหรับไอ้น้ำหนัก
เอาตรงเอาสตาร์ทเลยอะไรเลยไม่เกี่ยว
ที่ถ่วงตัวนั้นแหละ
เป็นฟิกเกียร์ก็ได้
หมุนอย่างนี้อีกนานแค่ไหนไม่รู้ก็ประมาณนี้นะฮะประมาณ 6-7 นาทีเนาะถือว่าบ้าไปแล้ว
อันนี้รถใหม่
ล้ออะไรหมุนฟรีถึง7 นาทีนะฮะ
อยู่ไม่กี่นาที
นี่นะ ถือว่าเยอะนะฮะ ไม่ใช่เยอะแหละโคตรเยอะเลยอะผมว่านะเนี่ยแล้วรถเขาสีสันสดสวยเยอะๆเลยนะรถพับเพียบเลย Dahon ที่นี่ Dahon เยอะที่สุดนะฮะเขาบอกว่า Dahon เยอะที่สุด มือสองนะ Dahon มือสองน่าจะเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วแหละผมว่าถ้าที่ผมเคยเห็นนะ ถือว่าเยอะมากนะฮะ KSS SS Dahon จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะเป็นเหมือนกับว่าเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่า Dahon เรียงกันเป็นตับเลย ยาวเลย นะฮะ นี่ก็ร่วมจะ8 นาทีแล้วนะฮะมันก็ยังหมุนอย่างนี้อยู่เลยนะฮะเนี่ย หมุนกงปั๊บปั๊บปั๊บอย่างเงี้ย
ไปเดี๋ยวปนกัน
ฮะ เอาเป็นว่าไม่เบรกกูไม่หยุดดีกว่าไหม หรือประมาณนั้น <laughs> โอ้โห เอ้ย ใครอยากได้ลื่นๆอย่างนี้ก็มาดูนะฮะ เนี่ยเยอะเลย เอ้ายังไม่หยุดอีก เอ้าเนี่ยแกว่งอยู่เงี้ย คงจะเป็นน้ำหนักลูกตุ้มตัวนี้นะฮะ
เราต้อง
ไป
พี่แค่นี้ก็พอแล้วนี่หว่า
นะฮะ Dahon เยอะนะฮะ
คุณจะบอกว่า
มีเขาจัดที่กันอยู่นะฮะเดี๋ยวเขาจะเอารถแบบสวยๆมาโชว์นะ รถแบบว่าสเปคแบบเทพเลยล่ะ Dahon ที่บอกว่าโอ้โหตัวที่เขาบอกส่งนอกด้วยนะเป็นไปอเมริกาเลยอ่ะมีลูกค้าอเมริกา ย้อนศรเขาเรียกย้อนศรนะฮะ Dahon ผลิตจากอเมริกาแล้วก็ส่งมาที่ไทยนะฮะ แล้วก็ทางร้านได้ของสวยๆมาก็คือเป็นมือสองนะราคามือสองเขาบอกนะแล้วก็มันสวยมากจนคนไทยที่อเมริกาต้องขอซื้อกลับไปใช้ที่อเมริกาเลยนะฮะคิดดูแล้วกันนะย้อนศรกลับไปเลย เพราะว่าบางรุ่นไม่มี บางรุ่นเขาบอกว่าจริงๆของใหม่เขาไม่มีแล้วล่ะบางทีเขาไม่ได้ผลิต
อ้าวเหรอคิดว่า
เนาะแต่เขาอยากได้ประมาณนี้
Dahon คือญี่ปุ่นไม่ใช่ใช่ไหม
นะฮะ นะ Dahon อเมริกาครับ นะแต่ว่าตอนนี้เขาย้ายฐานผลิตแล้วล่ะจีนบ้างไต้หวันบ้างเนาะแต่ว่ารุ่นเก่าๆเขา made in USA เลยนะรุ่นเก่าๆบางคนเขาอยากได้แบบ USA นะโหนี่รถยกรถพับ
อันนี้รถใหม่ครับ อันนี้รถใหม่นะ
เดี๋ยวเขาจะเอาลงมานะฮะถ้าเห็นแล้วคลิปเลยนะถ้าเกิดใครเห็นนะผมว่าตายแล้ววะ สวยขนาดนี้ไม่น่าล่ะนะ หยุดละล้อนู้นหยุดละยังหมุนเวียงอยู่ใครมาหมุนให้เปล่าวะ <laughs> อ่ะโอเคนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเขาไปชมคลิปนะเดี๋ยวเขาจะทำคลิปกันที่ช่องเนยหอม168นะฮะ